ฮัลโหล Hi Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ Hello Sis นะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira Channel นะคะ วันนี้พิเศษนิดนึง วันนี้เล่นใหญ่มากนะ เพราะว่าเรามีวิกผมนะคะแล้วก็background ของเราร้อนแรงมากนะ เหมือนส่งตรงมาจากนรกเลยนะคะวันนี้ โอเคนะคะ ก็วันนี้นะจะมานำเสนอลุคโทนสีแดงเพจแซ่บนัวมากนะคะ วันนี้ปังมากจี้จอกแต่งเองชมเอง ก็แรงบันดาลใจของลุคนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ แค่รู้สึกว่าอยากแต่งตาสีแดงมานานแล้วนะคะ แล้วก็แน็กได้ซื้อวิกผมมานะ ก็เลยโอเค จัดมานะได้เป็นลุคแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะเราจะมาเริ่มกันที่งานตาเลยนะคะ เพราะว่างานผิวและงานคิ้วเนี่ยเป็นอะไรที่แน็กทำทุก how to นะคะ แล้วก็เป็น basic ทุกครั้งนะคะ ก็เลยเราจะข้ามขั้นตอนนี้ไปนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเอ้ยมันแต่งยังไง หรือว่าใช้เครื่องสำอางอะไรนะคะแน็กจะเขียนไว้ใน description ข้างล่างนะคะ ว่าใช้ item อะไรบ้างนะ ส่วน how to นั้นก็ไปดูได้ที่ how to อื่นของแน็กนะคะ เพราะว่ามันก็เหมือนกันหมดทุกคลิปนั่นแหละนะ ก็เลยข้ามมาที่ดวงตาเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่างานนี้เราจะโฟกัสไปที่งานตานะคะ โอเค ก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคซูมเข้ามาใกล้ๆนะจ๊ะ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนการคัดเบ้าก่อนนะคะ วันนี้แน็กก็จะใช้ตลับนี้นะคะของ Mistine นะคะในการคัดเบ้านะแน็กจะใช้สีน้ำตาลอิฐนี้นะคะ ก็คัดบริเวณตรงนี้นะคะ ด้วยแปรงหัวพุ่มแบบนี้จ้า คัดไปค่ะ เวลาที่คัดนะคะ ก็พยายามเลิกคิ้วขึ้นเนาะเนี่ยเพื่อให้แบบเรามีชั้นหนังตามากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะเพิ่มแบบรอยเหี่ยวย่นให้กับหน้าผากเราก็ตามทีนะ
ก็เห็นรอยตรงนี้ไหม <laughs> คือไม่ใช่รอยแก่รอยเหี่ยวย่นนะ มันคือแบบแน็กเคยหัวแตกไง มันก็เลยเป็นแผลเป็นนะคะจนถึงทุกวันนี้ หัวแตกตั้งแต่อนุบาลอะทุกวันนี้มันยังอยู่อะแก คือแตกแรงมากตอนนั้นเย็บหลายเข็มอยู่จำได้ ตอนที่แบบหัวมันแตกอะแน็กไม่ร้องไห้เลยนะ แต่ว่ามาร้องไห้ตอนนี้พ่อบอกว่าจะพาไปหาหมอ อันนั้นคือร้องแบบร้องจริงจังมาก ร้องแบบว่ากลัวหมอมากกว่ากลัวหัวแตกอะตอนนั้น <laughs> ไม่ห่วงชีวิตเลย ห่วงแต่ว่าแบบไม่อยากเจอหมอกลัวหมอมากตอนเด็กนะคะ
คัดกันแบบโลกลืม คัดบานตะไทยมากนะคะ โอเค จากนั้นนะเราก็จะมาแต่งแต้มสีแดงนะคะ วันนี้แน็กใช้ลิปสติกนะของ Ustar นะคะ สี Scarlet นะ ที่แน็กเคยรีวิวไปแล้วนะคะ กับอันนี้ค่ะเป็นของ Super Shade นะคะ เบอร์ 03 Envy นะ คือแน็กชอบมากตัวนี้เพิ่งได้มานะคะ ก็เดี๋ยวแน็กจะใช้ 2 ตัวนี้ผสมกันที่หลังมือนะคะ แล้วก็มาทาที่ตาจ้า ขั้นตอนนี้จะใช้นิ้วหรือจะใช้แปรงก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะแน็กก็ใช้นิ้วเนี่ยแหละตามปกติของเรานะ จิ้มจิ้มแตะๆลงไปให้มันเต็มเปลือกตาของเรานะคะ
เหตุผลที่ใช้2ตัวนี้ผสมกันเพราะว่าตัวของ Super Shade นะคะค่อนข้างที่จะแห้ง matte มากเลยนะแล้วก็ของตัว Ustar เนี่ยจะมีความเป็นเนื้อมูสนิดนึงนะเนื้อ velvet อะไรอย่างเงี้ยก็เลยผสมกันให้แบบเนื้อ texture มันพอดีไม่แห้งเกินไปแล้วก็ไม่แบบว่าชุ่มชื้นเกินไปนะคะ
จากนั้นนะคะแน็กก็จะใช้สีดำจาก palette ตัวเดิมนะคะในการคัดที่หางตาขึ้นมานิดนึงนะให้มันเข้มขึ้นมานะสร้างมิติลี้ลับเข้าไปอีกให้เราดูแบบเฮ้ยตาหน้าหลงไหลน่าค้นหาเวอร์เพราะอะไรเพราะมืดมัวนะมองไม่เห็นก็ต้องค้นหากันนิดนึงเมื่อได้ประมาณนี้นะคะแน็กก็จะใช้ลิปสติกนะคะของ Super Shade นะคะตัวเดิมในการกรีดอายไลเนอร์นะคะก็อย่างที่บอกนะตัวนี้เนื้อค่อนข้างที่จะแห้งนะคะก็เลยเหมาะที่จะเป็นอายไลเนอร์ของเรานะ ใช้สีน้ำตาลอิฐนะคะในการ blend ให้ตาล่างของเราเนี่ยไม่แดงจนเกินไปนะ เชื่อมมันนิดนึงนะคะระหว่างตาล่างของเรากับผิวหน้าของเรานะคะ ต่อไปนะคะก็กรีด inliner นะคะของเมลินดาเจ้าเดิมนะคะก็แน็กชอบตัวนี้มากนะน่าจะติดใน favorite เราก็จะได้งานตาประมาณนี้นะคะเดี๋ยวแน็กก็ขอตัวไปปัดมาคาร่าแล้วก็ติดขนตาปลอมก่อนนะคะขนตาปลอมในวันนี้แน็กใช้ของ Miss Bloomin' อีกแล้วนะคะเป็นเบอร์ 6 กับเบอร์ 02 นะคะรวมกันนะคะ2เบอร์นี้เลยคือฝั่งนี้แน็กติด2เบอร์เลยนะชอบของเขามากงานแบบฟุ้งฟริ้งกำลังดีนะคะชอบ2เบอร์เลยก็เลยติด2เบอร์เลยนะคะแล้วก็งานมาคาร่านะคะแน็กใช้ของ Merrez'ca นะคะตัวนี้นั่นเองนะจะบอกว่าชอบเหมือนกันนะปัดแล้วขนตายาวมากไฟเบอร์เวอร์นะคะตัวนี้ก็โอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหลังจากที่เรามีขนตาปลอมแล้วนะคะ ขนตาปลอมมาแล้วค่ะปิ๊บปิ๊บปิ๊บกระพือเวอร์อ่ะทีนี้นะคะแน็กก็ไปติดเทปตา2ชั้นมานะคะเป็นของ Ashle นะคะแน็กได้เคยรีวิวไว้แล้วนะคะแล้วก็ขั้นตอนการติดด้วยนะคะก็เดี๋ยวแน็กจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างเนาะก็งานตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะจากนั้นเราก็จะใส่คอนแทคเลนส์นะคะของ Kitty Kawaii Mini Gray นะคะ มาปิดท้ายกันที่งานปากนะคะแน่นอนนะเราก็ต้องใช้ตัวเดิมนะคะเป็น2ตัวนี้ผสมกันนะคะ โอเคงานเมคอัพเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะแบบโอ้ยเพจเวอร์พริกกี่ส่วนพูดแต่ว่าลุคของเรายังไม่ complete เท่านี้นะคะแน็กขอตัวไปจิกวิกมาก่อนนะเพื่อเพิ่มความเวอร์วางนะแล้วก็ใส่ accessory นิดนึงนะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งค่ะ ไฮ กลับมาแล้วค่ะกับวิกผมนั่นเองนะคะ ชอบไหมใส่แล้วรู้สึกมีจะแบบจริตความเป็นคุณแม่มากอะชอบก็วิกนี้อาจจะมีความโป๊นิดนึงนะก็ไม่ได้เป็นวิกราคาแพงวิกทอมืออะไรทั้งนั้นนะคะก็เป็นวิกถูกๆที่แบบว่ากำลังทรัพย์เราพอที่จะมีซื้อนะคะก็เดี๋ยวรายละเอียดทุกอย่างนะคะแน็กจะเขียนไว้ใน description ข้างล่างให้นะคะก็ไปดูกันได้นะอะไรที่แน็กไม่ได้บอกเนี่ยก็เม้นถามนะคะแต่ว่าถ้าบอกไปแล้วแล้วยังจะถามอีกเนี่ย ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะแล้วก็สาวๆนะคะที่ต้องการเปลี่ยนลุคหรือว่าต้องการแบบสร้างความเพชขึ้นมาในชีวิตนะคะสร้างความสีสันบ้างอะไรบ้างนะอย่าแต่งแต่ลุคธรรมดานูดๆเรามาแซ่บกันบ้างดีกว่านะโอเคก็ใครที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วกด subscribe channel แน็กด้วยนะคะปุ่มแดงด้านล่างนี้เลยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะแน็กจะได้ทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะโอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะแน็กต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เบเชส